จะเล่าเรื่องอันหนึ่งให้ฟังมันสวาส่างแล้วนี่ที่ว่ามันรู้เองได้อย่างไรสมัยอาตมากระทาอยู่อย่างเข้มข้นเขี่ยกรรมอยู่คนเดียวจนหมดปัญญาว่ามันเป็นไปไม่ได้สุดวิสัยคนอย่างเราจะไปมีสมาธิมันเป็นไปไม่ได้เลยตายอีกจักแสนศาสตร์เนาะอ้อกูนี่ยังเสือหุจักควมพันบาทนี่มืปัญญาหละก็เห็ดเห็ดซื่อนี่ซ้ำตายเหตุอย่างนี้นมันเกิดมางโง่มันเกิดเมื่อปึก โง่เลยละว่าเป็นยังน้ำเพลินดอกว่าสันโสงโง่ก็โง่ถ้าว้บาทเนี่ยใสันเทศไปซ้ำตายเนี่ยเหตุปยาบะเศร้าวันหนึ่งเครียดให้เจ้าของมันจะโง่ตายหลายสงบกับปสงบมีแต่คิดเดินสว่างมาล,ล,ล,ลงมือเดินเดินไปจนหอดคำผลเดินไปเดินมาถ้าเดินตรงๆนี่คงจะไกลกว่าไปสะคนเพราะว่ามันไม่ได้หยุดเลยทั้งวัน ข้าวเขาเอามาให้บอกกินหัวมันมันซัวไหลมันปึกไหลายขามันเดินขานี่ปวดร้าวมาหมดเลยมันเป็นเดินสื่อๆได้นะนเดินคิดมันก็ไม่สงบอยู่นั้นเนี่ยแต่เราก็เดินจนกบพอมันมืดมองไม่เห็นทางเดินฝนก็เริ่มตกกลัวงูงเหี้ยวเขี้ยวขอไปหาที่นั่งที่เนี่ยขึ้นไปกุฏิหลังน้อยห้องเดียว มันมีนกชนิดหนึ่งเป็นนกหางยาวๆหากินตามสมทุมเครือไม้ภาษาบ้านนอกว่านกกระแตหลอกจอกมันจะห้องกอกกอกกออง่ามมันจะเข้านอนกับง่ามมันจะออกมันเข้านอนทุกวันในสมทุมมันจะร้องกอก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 มันเรียกคู่มันทุกวันเราก็เคยเห็นวันนั้นมันก็ร้องแล้วมันพบขํามมืดแล้ว ขึ้นไปนั่งสมาธิดีกว่าไปเดินไม่ได้ไม่เห็นสมัยก่อนไฟฟ้าไม่มีถ้าขึ้นไปนไมงก็เป็นนั่งม้วนขาลงนัเนี่ยยังม้วนขาไม่เสร็จเลยเนี่ยเตบเขาไปหลดบาทเดียวมันก็มีสติรู้อยู่ว่ามันเป็นนี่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 น,นี่เราย่อมมีสติเข้าสมาธินี้ได้ตอนใหม่ๆมันเข้าเราก็รู้อยู่เบหลดพวกปานอัดพักตูบาทเนี่ เตืบบาาเดียวแล้วเลยข้างนอกไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยไม่ใช่หลับตื่นอยู่ภายในที่ว่าเอกาที่ภาวะคาโตรรู้เด่นอยู่อันเดียวอยู่เนี่ยแต่ไม่ออกมาตัดผวังอันอื่นหมดเลยเข้าไปอยู่จุดนั้นไม่รู้จักว่ามันนานหรือมันช้าขาเนิ่ยที่เดินมาปวดทั้งวันนี่ไม่รู้มันไปไหนมันหายมป ไม่รู้นานเท่าไหร่หูได้ยินเสียงใหม่ขึ้นเสียงดังกอกกอกกก,กเสียงนกอันนั้นมันร้องแล้วก็เริ่มได้ยินเสียงไก่ขันรู้ได้เลยว่านี่เวลาเชา้าไม่ใช่กลางคืนเมื่อหูก็ได้ยินอันนี้จิตมันก็ออกมารับรู้ภายนอกเออลำดับเหตุการณ์รู้ได้เลยว่าตอนเรานั่งง่วนขาลงยังไม่จบเนี่ยมันก็สงบ ตอนนั้นนกตัวนี้กําลังเข้าที่นอนเดี๋ยวนี้มันกําลังจะออกหากินแล้วเป็นวันใหม่แล้วไก่มันก็ขันลืมตาขึ้นก็เริ่มสว่างเวลานั้นไม่รู้จักว่ามันมันมันช้าหรือมันเร็วมันสั้นหรือมันยาวเนี่ยมันจะรู้เองว่ามันเข้าอย่างไรมันออกไปอย่างไรอันนี้ยังไม่ใช่วิปัสสนา แต่มันเป็นสมถะมันเป็นได้มันก็เสื่อมไปได้ให้เรารู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ถ้าทำบ่อยๆก็จะเกิดการช่ำชองยานอันนี้ชื่อวายานของสมาธิยานของสมถะยังไม่ใช่ยานของวิปัสสนาทีนี้ถ้าอยากให้มันเกิดยานตัวนี้ยานวิปัสสนานจะเป็นไปเพื่อความรู้แจ้งไม่ต้องห่วงเรื่องสงบ จะสงบก่อชั่งไม่สงบก่อชั่งคิดมาเลยเอิ้นมันมาโลดหิบมาวาชันมาคืดวาชันคอยบ่ชเดซื้อพระบาตดอกว่าชันแต่อย่าลืมรู้ตรงนี้ตั้งใจรู้อย่างเดียวนั่งแกจะคิดอะไรมาก็รู้อยูงในอนาณาาตสติเรายัางไม่ได้สวดเราจะสวดวันนี้ตอนเย็นข้อที่เจ็ดว่า จิตสังขารังปฏิสังเวทีอัสปัสสามีติสิขติภิกษุนั้นทำในบทศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะอยู่ซึ่งจิตสังขารหายใจออกหายใจเข้าคือรู้ความคิดมันจะคิดอะไรรีบคืนมารู้ตัวคิดผู้คิดกับผู้ที่คืนมารู้อาการคิดอันเดียวกัน ่อไปเมื่อรู้เข้าใจก็จะรู้ว่าอันคิดนี้มันก็คิดเองมันอันผู้คืนมารู้นี่ก็รู้อันตัวเดียวนี่หละถ้ามันคิดเรื่องจะไปโน่นไปนี่พอกลับมารู้มันก็หยุดแล้วเมื่อว่ามันคิดอยากจะกลับไปบ้านคิดปั๊บรู้ปั๊บมันไปหอดันปั๊ตูมันก็หยุดอยู่ตรงนั้นมันคิดอีกก็รู้อีกใหม่ๆนี่มันจะคิดมันจะดับ คิดแล้วมันจะดับคิดแล้วมันจะดับคิดแล้วมันจะดับถ้าเรารู้ทันเท่าไหร่มันก็ดับไวเท่านั้นตรงนี้จะเริ่มเห็นว่าอ้าวมันเกิดมันดับนี่เป็นญาณหนึ่งของวิปัสนาญาณเขาเรียกว่าอุทยพยานยาณญาณความรู้เห็นการเกิดการเกิดการดับเมื่อรู้ทีเข้ามันเกิดไม่ทัน เห็นแต่ดับวับวับลงไปเพราะว่าจะโผล่ขึ้นมาทานนี้รีบเข้าไปรู้ก่อนแล้วก็ดับวับเข้าไปอีกดับทีเข้าไปอีกตัวนี้จิตใจจะกล้าขึ้นมาไม่กลัวความคิดยิ้มอยู่ในใจเลยโอยากจะให้มึงคิดมากกว่านี้กูรู้มึงแล้วตอนนี้จะยิงพยองสักหน่อยรู้ดับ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 ก็จะเห็นเป็นอีกเขาตั้งชื่อมันว่าพังขายานพังขา มุปสนาญาณญาณตามเห็นความดับลงดับลงดับลงเห็นความดับลงดับลงดับลงแห่งความคิดนี่ก็จะเกิดกลัวขึ้นมาไม่ใช่กลัวตายกลัวจิตกลัวใจกลัวกิเลสตัณหากลัวสังขารตนเองเนี่ยปวโผมันเก่งปานนี่จะตาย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 ,ตายจะจะเกิดพยาตูประธานญาณนขึ้นมาอีกละมันหลายซื้อขึ้นอย่างนี้ มีญาณปรากฏรู้ขึ้นว่าน่ากลัวที่สุดเลยน่าน่ากลัวในเรื่องเหล่านี้ถ้ามันคิดชั่วก็น่ากลัวคิดไปเรื่องกรรมในีสั่นสะท้านไปทั้งกลัวเลยแหววอุย้ยเป็นแต่ย่างอันนี้ผ้าเกิดผ้าตายกลัวที่สุดก็คือถ้ามันจะคิดไปเรื่องกรรมเนี่ยมันจะเกิดเสียแวบในใจน่ากลัวมันงูพิษตรงนี้จะจ้อง ฟันกันสนุกสนานแต่ก,ก็นหน้าบัวไปด้วยระวังไปด้วยต่อมาก็จะเกิดเห็นโทษของสิ่งเหล่านี้อะไรอะไรมันโทษทั้งนั้นเลยหลงเข้าไปยึดไม่ได้ก็เกิดอาทีนวะขึ้นมาอาทีนวัยยานขึ้นมายานที่เห็นโทษเห็นภัยแห่งวัฏสงสารเห็นโทษของสังขารที่มันปรุงมันแต่งมันหลงไปนี่ตอนนั้นก็จะเริ่มหาทางออกจากสิ่งเหล่านี้ มุนจิตุกรรมยาตาญาณขึ้นมาคือมีความรู้อยู่ในตัวในใจในตลอดว่าจะหาทางออกแกมันอย่างไรที่นี่อยู่ต่อไปไม่ได้ช้าเท่าไหร่ยิ่งไม่เป็นการนานเท่าไหร่ยิ่งไม่เป็นคุณไปพุน่นดนบาทในพิ่นนี่นบ่ได้อยากได้จากเม็ดงูทิบตาทิบขีเดียต่ำบาทนี่ไปพุน่น อันนี้เป็นเป็นเป็นญาณฝ่ายที่ที่อบรมปัญญาเรียกว่าปัญญาภาวนาทั้งหมดระหว่างานศีลภาวนามันมาพ่อกันอยู่นี่พรมจาจารย์ของเรานะี่โยมก็เหมือนกันพระก็เหมือนกันมาขยี้กันอยู่ตรงเนี้เกิดความกลัวขึ้นมาแล้วก็เกิดเห็นโทษมันขึ้นมาเกิดอยากจะหาทางออกมันขึ้นมาไม่มีทางออกจะทําอย่างไร ดับคืนเอาสังขารนี่แหละมาดูไอ้ที่มันพุงมันแต่งนี่แหละเอามันมาดูใหม่อีกปฏิสังขายานเนี่ยเอาขึ้นมาอีกเอามาคิดเอามาดูเอามาเล็งเอามาแลมันมีอะไรล่ะมันไม่มีทางออกมันมีแต่มันนี่ดูไปดูมาก็จะเริ่มเข้าใจว่าโอ้มันเป็นธรรมดามันเกิดแล้วมันกระดับมันก็ผ่านไปผ่านไปกลัวก็เท่านี้รักก็เท่านี้ ต่อมาก็เลยเห็นความคิดนี่ยผ่านไปเหมือนลมเหมือนแรงธรรมดาธรรมดาเนี่ยไม่มีความหลงเข้าไปยึดไปถือว่าเจ้าของคิดเจ้าของเป็นผู้ดีเจ้าของเป็นผู้ชั่วเจ้าของเป็นคนที่เจ้าของแห่งความรักแห่งความชังตรงนี้จะวางเฉยๆผั่คือคนโง่อบ่าในมหอนตเนี่ยง้เป็นจโจลโอเจรยอยูคหัน คนอื่นมาเห็นก็หาว่าเราใจจืดใจดําเข้าไปเขาไม่รู้เขาเอาอย่างมาใหายซิว่าให้ยพอนอ่อยอินดียังสั้นยังสี่ง่องงูก็มาเปนเดือนี้มหนันตมันก็เป็นยานอีกแบบหนึง่งรู้เฉพาะตนเอกสังขารูุเปกขาญาณวางเฉยในสังขารทั้งหลายทั้งวงความคิดก็คิดไปเหมือนลมเหมือนแรงผ่านว่ายผ่านไปคนอื่นมาว่าดีๆเขามาสรรเสริญยกย่องกับ จโจรู้ื่ออยู่บวบดีน้ำเขาข่อนเขาดาหัวหายผู้อื่นเขียดแท่ก็มีเจ้าของพอเนง่ยัวนไปเขียดน้ำกดนมูอน่ะมันจะเป็นโจโรู้โรู้โรไปอันนี้ก็เป็นญาณอีกแลอย่างนั้นก็จะมีสัจญาณนุโลมมีขยานเห็นอะไรก็คอยไปตามความเป็นจริงของธรมงธรมชาติกฎเกณฑ์ของธรรมชาติมีความเห็นอนุโลมตามกับความเป็นจริงอันนี้เป็นทุกข์ อันนี้เหตุที่เกิดทุกมันแม่นควมพระพุทธเจ้าบริสันต์สเนียวขันเนี่ยเอาแหวมานางฟังเทศเบ็ดเหมือเพ่นนี่มาหอนเนี่ยมีแต่เนี่ยเทศให้ฟังบเห็นต้นใหม่ก็แม่นต้นใหม่เทศคือมันกลายมาเป็นศีลกลายมาเป็นธรรมกลายมาเป็นเครื่องสั่งซ้อนจิตใจไปหมดเลยอันนี้อัทถกถาจาร์ปุงมสับมามันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้เมื่อเราทําไปเราก็รู้เองไม่ต้องรู้จักชื่อมันดอกนี่ฝ่ายปัญญา แต่ฝ่ายสมถะฝ่ายสมาธิฝ่ายสงบก็มีดังกล่าห้าอันนั้นทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นในการเจริญอาณาปานสตินี้ได้ง่ายที่สดุดสองอันที่เล่ามาเมื่อวานการเป็นผู้มีความสุขและก็มีฤทธิ์มีเดชนั่นเป็นฝ่ายของสมถะแต่ฝ่ายที่จะมาถึงเก้าอันที่พูดนี่มันเป็นอีกแบบ วัวนี้ไม่ได้ใช้สมาธิไม่ได้ใช้สติน,น้อยใช้สติมากอะไรมารู้รู้ไว้ก่อนรู้ไว้ก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสัญญาเวทนาวิตกความคิดทั้งปวงไม่ให้มันผ่านไปเปล่ามันจําอะไรมันคิดอะไรรู้มันไว้รู้มันไว้นานๆเข้าก็รู้ว่าโอ้มันเกิดขึ้นอย่างนี้มันตั้งอยู่เดี๋ยวนี้มันดับไปแล้วอย่างนี้มันเกิดขึ้นมาอีกแล้วอย่างนี้ จิตจะมีสติมากขึ้นสัมปชัญญะมากขึ้นก็เป็นสมาธิเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นสมาธิอีกแบบหนึ่งบางทีท่านตั้งชื่อมันแปลกแปกท่านบอกว่าอน,นันตริกาสมาธิสมาธิที่ไม่มากสมาธิที่ไม่น้อยสมาธิที่ไม่หมดสมาธิที่ไม่สิน้นมีอยู่เคล้าเคลียอยู่ตลอด จึงเรียกว่าอนันตริกะสมาธิต่อกันไปไม่มีช่องว่างไม่จบไม่มากไม่น้อยเราได้ยินพระ่านสวดอยู่หรอกสมาธิมานันตริกัญญะม,ามาหุสมาธินาเตนสมโณนวิชติิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเหตนะมนแก้จดเจตบาทเอาเงินมานมันกระสอนอยู่เจ้าของกระสวดให้เจ้าของฟังอยู่ ไม่มีสมาธิใดทำใดเสมอเหมือนอนันตริกสมาธิาสมาธิมานันตริก,กันยมหุสมาธินาเตนะสมโนนะบิชเต,ตอีธรรมปีสวดอยู่เรื่อยอยู่ดอกเพิ่นกรสอนอยู่สมาธิชนิดนี้ดีกว่าเข้าไปในฌานลึกๆคือรู้อยู่ตลอดซึ่งความคิดความรู้สึกนึกคิดต่างๆจิตจะค่อยปล่อยจะค่อยวาง ยานเก้าประการนั้นไม่รู้จักชื่อมันก็ตามแต่มันก็จะไล่กันมาเป็นลําดับเพียงแต่ว่าเราไม่รู้จักชื่อเป็นภาษาบาลีแต่ความรู้สึกตัวจริงๆเรารู้จักเหมือนกันกับน้ําถ้าไปถามน้ําเอาไปถามเขมรว่าเมันหยั่งเนี่ขเมนก็สิว่าตึกตัวตัวถ้าไปถามคนล่าว,วันน้ำถ้าไปถามแขกอินเดียว่าปลานี่เอ ถ้าเอาน้ำไปถามแขกอาหลับแบบมวยยากไปถามพี่น้องชาวจีนแบาจุย้ยเอาไปถามฝรั่งแบาวอตเตอร์ขี้แท้กกับน้ำหล่ะจำไม่ยังเขามาถามเขาเขาว่าน้ำเขาก็พอจักคือกันแต่เขาก็คงจักอยู่ขนาดเหมือนกับยานที่เล่ามาเนี่ยเราพูดไปก็ลืมไปมันเป็นภาษาหงแต่เราจะรู้เองถ้าเข้าไปตรงนั้นลองหัดรู้เข้าไปรู้เข้าไปรู้เข้าไป,าไปนี่นก็จะเห็นความเกิดความดับดับลงดับลงดับลงไม่ต้องหูจักซ้ำ โอ้อันนี้อุทยพยานยาละโวยโอ้นี่พังคานุปัสนาญาณละโวยโอ้อันนี้พระูปทานญาณละโวยนี่อาธินวญาณละโวยโมหะจักรยา,าังมันนะว่าใจเหตุเป็นผู้หูมันคิดอย่างหูนั่งจ้องหูนอนหูเดินหูอยู่นี่เพราะมันคิดได้ตลอดเราก็รู้มันได้ตลอด มเมนต์ว่าสิไปยืนเมื่อค่ำแอรตักจะฝีงแดดดูฟังสาตะกอนยังส่คืนคาคามันบริวารจั่วมันเอาอยู่ยังสั่นความเผื่อท้โอ้มันอยู่ยังสั่นรู้เข้ารู้เข้ามันก็เกิดความรู้ที่ชานานขึ้นเอาพูดไปผลมามันก็สว่างฟ้าสางเอกอย่างเก่าเมื่อใหม่คือเก่ามันสิมีปัญหาเละเป็นปีใหม่ปีเก่าจะว่าวันที่หนึ่งมกุลาก็คือมื้อนี่แล้วตะเวนขึ้นมันก็แจ้ง แต่วันตกดินวันที่หนึ่งมกรามันก็คัําเหมือนเมื่อวานนี่เลยมาสมมุติกันว่าปีใหม่ปีเก่าจริงๆแล้วเอาเหมือนที่ท่านสวดเมื่อเช้านี้ได้กำไรอาตีตานานวาคมมญนาปฏิกังเทอนาคตังยาตตีตามบาหินันตังอาปตานะานาคาตังวนว่าอยยาคำหนึ่งถึงอดีตที่ผ่านไปแล้วด้วยอะไร ทั้งหวานชื่นคืนขมระทมทุกข์ของปวงจิตที่ผ่านมาเหมือนสายน้ำที่ไหลไปแล้วไม่ยอมหู้นกลับคืนมาอย่าห่วงใยถึงอนาคตยังมาไม่ถึงเพราะเราไม่สามารถจะรับประกันกับตนเองได้มืออื่นนี่สิมีบอมมันเป็นสิม,มับสบอจังน้อยนีไว้สันเพียงบอกว่าไม่พึงกำานึงถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ปัจจุปนนัญจะโยธรรมมังตัะตัตถวิปัสติอสังหิรังอสังคุปังตังวิทรามนพรูหายเยตผู้ใดเห็นธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นครนแคลนพึงพ่อคูณอาการเช่นนั้นไว้คำนี้มีความหมายลึกซึ้งอะไรล่ะคือธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า มันเกิดอยูดด่ดูนี่ธรรมนั่นแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างจึงเรียกว่าธรรมอลมหันใจเขานั่นก็ธรรมลมหายใจออกนั่นก็ธรรมน้าแม่มาแม่อยู่นี่ตั้งแต่เกิดจนป่านนี่บ้านเดียวเศร้าเมื่อยจะเขื่อนเนี่ยเฉพาะหน้านี่ผู้มันเขาจึงว่าเห็นธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอยู่นี้ก็หันใจอยู่นี้อยู่หันก็หันใจอยู่หัน ไม่งอนแง่งพรนแข่นพอกพูนอาการที่รู้อย่างนั้นไว้ความคิดเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้รู้มันขณะดนี้ความคิดปัจจุบันนี้ถ้าอย่างนี้ก็จะเป็นผู้เข้าถึงปัจจุบันธรรมอดีตก็ไม่อยู่อนาคตก็ไม่อยู่ชีวิตจริงๆอยู่ในปัจจุบันนี้ไม่ได้อยู่ที่อดีตไม่ได้อยู่ที่อนาคตเมื่อมาถึงปัจจุบันเห็นได้อย่างชัดเจนก็จะไม่มีความทุกข เพราะว่าจริงๆแล้วพวกเราไม่ค่อยจะอยู่กับปัจจุบันนั่งอยู่ในฝุ่นคืดเมื่อบ้านผลคืดไปหาพิกายพิกรผลคืดวิงสากหนาพุก็มีเดียวนี้เจ้าของนั่งจนเทินอยู่นี่มันหลักหนีจากทีนี้ถึงบทสรุกอีกบทหนึ่งถ้ามันคิดมากก็ว่าอเชวากิจมาตาปังโกจันยามะละนังสุเวนะฮิโนสังลันเตนมหาเซเนนมาจุนามืออนีสิตายกบหูวาัน จกักเสตายเมื่อไหนไม่มีใครสามารถจะรู้ได้ว่าความตายจะมาถึงแม้พรุ่งนี้เพราะเราไม่สามารถผัดเพียนกับพระยามัจ,จุราชผู้มีเสนามากได้เพราะฉะนั้นผู้ใดเป็นผู้ไม่ประมาทเอวังวิหาริมาตาเปิงอโหรัตมตันทิตังตังเวระเทกรตโตติสันโตอจิกเตมุนีงุนีเจ้าผู้สงบ กล่าเรียกบุคคลผู้มีความเพียรไม่เกียจค้านอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนว่าชีวิตเขาเป็นอยู่ได้แม้เพียงคืนเดียวราตรีเดียวก็มีค่าอย่างน่าชมโยจะวัชตังชีเวทุสีโลอสมาหิโตเอกาหังชีวิตังเสยโยสิรวันตัสสัชาญโนมีชีวิตผ่านมาร้อยปี แต่ไม่มีคุณมีค่าไม่รักษาศิลไม่พัมเพียนภาวนาเพียนเพ่งพิจารณาสู้ชีวิตวันนี้คืนนี้เพียงวันเดียวไม่ได้ประเสริฐกว่าขันเป็นผ้ากันตายมือนี่นางสลาบอยู่นี่มีผู้ใดมอยและแมงมาบลงไปนี่บบไปนรกมวยเนี่ยไปสวรรค์ตำสุดคือไปสวรรค์ หรือสามัญที่สุดไปสู่ความเป็นมนุษย์ในตระกูลที่ดีงามพรั่งพร้อมด้วยมนุษย์สมบัติสำหรับวันนี้ทธัญบว่าร้อยปีที่ผ่านมาไม่มีศีลไม่มีการเพียนเพ่งภาวนาวันนี้วันเดียวเอกาหังชีวิตตังเสออยโยเสออยโยไปวันดีกว่าชีวิตเพียงวันเดียววันนี้ประเสริฐกว่า ศีลวันตัสชายิโนถ้าหากเขามีศีลถ้าหากเขามีฌานคือการนั่งเพียรเพ่งอย่างนี้เพราะนั้นเจ็ดวันของเรานี่มีค่าที่สุดในจำนวนสามร้อยหกสิบห้าวันของหนึ่งปีเอ้าบานนี้แต่เข้าต่างอกตัางใจเวลาเข้าสิเบิดแล้วได้มาหอนมือนี่จิตใจขึ้นหลังแล้วได้ขันผู้ไดมาแต่มือแรกมีแต่สิคือทอดความหลังแล้วบาดนี้ มันเมื่อนาเบิดแลลวเบิดบนไปแล้วคืนหลังวบๆได้บัดเนี่ยคือเท่นนาพอ่อนาแม่คือผอดผู้ตายเสียดายผู้ยัง่งขันผู้ใดนั่งสงบสงสารหอนย่าคู่โอ้ยเพิ่นหลุดบวชเลืง้งเออเออซื่อๆบอ่สงบบ่จังยางพ้นไปเวียนมาจ,จังไปจังสัน่นจังสี่ไปคุ่นด้บัดเพราะฉะนั้นบัดน,นี้มันอยู่ตัวแล้วนะกายก็พอดีแล้วกินข้าววันละครั้งเดียวนอนกับดินกินกับหญ้านี่ กายมันลงตัวแล้วฝึกมาสามวันนี้จิตก็กําลังจะลงตัวแล้วย้อนคืนหลังแล้วเริ่มจะจําบาปเก่าเริ่มจะจําบุญเดิมขึ้นมาแล้วจังหน่อยเพิ่งกะหาจกทงหน่อยหันใบอยากไปหาท่านแต่ตัวหันมันหักเป็นเองจิตใจอ่อนคือหลอกฝา่ายหลายหลอกมากไหม,มใจไใ้ไซคือนามอโนมาวัางไง มันซมีบ่อให้ลายหย่วยหอมโฮม,มเมื่อจิตใจแจ,จ่มใสเบิกบานบุญทั้งหลายคุณงามความดีทั้งหลายจะไหลหลั่งออกมาเป็นปุญญาพิสันทะท่อทานแห่งบุญคนโลบาลานปัญจวาใจให้ใสคือน้ำอโนมาว่างไงแพ่งเอ้ยมันซมีบ่อให้ลายหย่วยหอมโม หมายก็ว่าเมื่อใดจิตใจเราไม่ขุนมัวมันแจ่มใสเหมือนน้าความดีความงามอื่นเหมือนห้วยเล็กห้วยน้อยจะไหลลงมารวมอันใดก็เป็นบุญเบิดขันใจแจ่มใสเบิกบานสงบแล้วโอ้ยไปกินน้าอ่อนเพิ่นตมอยู่ฝนสิกุ้มเพิ่นบน่อนอล,ลูกหลานมาอดตาลับคับตาน,นอนต้มน้าห่อน,น,หอนให้ไม่ไงพอไงกินบ่เมนจะเอาบุญเบิดป๋าพอไงไม่ไงระบอกมันคืดไปเองบ้านนี่มันใสขึ้นนาว อน o มาว่างไงบุญเล็กบุญหน่อยเห็นเกิดขึ้นเบอิอผูมาจังขันบัานสอนเลี้ยวบังหนาพ่อนำตาลังนำตาไหลผู้ลงคนทกุกทุกถือกระติบเข่าเห็นเหียนถวยตองหล่อบองหน่อยใส่มากขันไม่เล่ารวยคนนั้นเล่าคือเสือเอาเนี่ยดีมากหลายคนนั่นลาเอ้ยเจ้าสมามีบุญไม่วูวรไปเห็นคุณงามความดีของผู้อื่นขันนี่มันอยู่ที่ใจ ถ้าใจคุณมัวเร่าร้อนมองไม่เห็นทั้งประโยชน์ตนมองไม่เห็นทั้งประโยชน์ผู้อื่นมองแต่โทษของคนอื่นมีแต่เรื่องที่จะก่อกรรมทําเข็นก่อเวรสร้างกรรมให้ตนเองและโลกนี้ให้เร่าร้อนเพราะฉะนั้นเข้ามาวันที่สามที่สี่นี่ใจเจ้าเริ่มใสใสเล้พอใหญ่ไม่ใหญ่เอ้ยบุญสิเกิดได้เหมือนบุญเกิดคักไหลออกทั้งตาคนได้บนีรนั่งให้คนนั้น นางปายนางไปคอยเงียงแม่ใหญ่อันหนึ่งจูดีๆลูกขึนยืนหายเว้อเวอเว้อเว้อขึนให้ยั้งเลยแม่ใหญ่หายใจยาวๆเห็นบ่เมื่อวานนี่บุญเกิดบริเทาน,น้ำมูหายเวอ้อเวอ้อขึนมันมาเป็นความโมได้อันนั้นความดีมันไหลออกมาใจอ่อนนี่เป็นใจบุญใจแข็งกระด้างใจบาปอันนั้นเพล่น มันอ่อนแล้วมันยังเสียคอยหนุ่มนวลมุทุตังจิตตังละหุตัง,ตงจิตตังจิตนุ่มนวลจิตอ่อนโยนจิตเบาโปรง่งหายเครียดหายกังวลอยากได้บุญน้ำพันหน่อยอกหน่อยใจก็สร้างมันดอกจื้อไว้ได้ขันมันสิยให้เย่สุไปให้นะมันเด้เยส่สุไปซอยมันให้หลาย,ายแต่บัดมันสิยให้เท่าเท่าได้แหง่งให้เป็นเขาผสมว่คอยนี่แ้วแห่งโตการให้เก่งตะกี้ นางสมมาธิที่หายเบ้ดมือมันคือเห็นบาปเจ้าของแน่คือเห็นแม่นี่ที่มันขักหลายจะแมนดีหลายแม่เนี่ยวิ่งเอาอีกอย่างเนาะไปตอบปุ่นแทนคุณเล่าจะเห้เล่ามาปฏิบรรัติทำือเฮ้าเด้ฝ้าห้องซื่อเจ้าของหายคือห่อนแม่ะสัวตายแทแ้แต่เป็นบาวป่าศั่นซื่อเรากินขวดละวใส่พันหาพันโดยเห็นคือห่อนแม่จะเชือ่อไปเข้าครับเข้าบ,บ,บาหมดทีละหมืน่นสองหมืน่น คำเดียวกับวเจ้าโอ้ยห้แเมกูกินน้ำเด้เอะกับบกขิดมันมานั่งบวชนั่งสมาธิไปสัน่นกินข้าวเมือ่อเรือมันนั่งคึดหอดพันเดินจงกรมห้มันพ่อมากอกดึกห,หัวเจ้าของขึ้นอ,อย่างนี้นตะกี้ทังมาบกขดหอดเพันใจมันแข็งกระด้างบ่มีหูหอมทาเดินจงกรมไปฝาร้องตึง้งใจอ่อนโย่โอ้ยแม่กูขึ้นจะคึ้หอดลูกนอก้อได้ยินเสียงฝาห้อง หนบมือขันนบสาธุเด้อเอออยาให้แม่ผู้ขาขึ้นหอนผู้ขาเด้อให้ผู้ขาขึ้นหอนแม่ผู้เดียวญานแม่ผู้ขึ้นหอดเจ้าของเพิ่นบบได้ฝึกหัดขึ้นข้าวัดสันเข้าได้ฝึกหัดขึ้นหอดกัศออดได้ขึ้นผันปาสิอดได้ปันห่าเจ้าของเคยไปเคยมาเมื่อคือสัวตายแทละบันเน้นหน่อยมะยืนอาหารหยวดเนินพันน้องอาจารย์ไ้เห็นหยังเราอ่ะ คอยเป็นวัดตัวคอยไปจิ่ให้ยังไงว่าสันพันตัวเขาฮันนาลีเซตดวงตามันเป็นจิตใจเฮาอ่อนโยนแล้วมันจะเห็นบาปเห็นบุญจังหน่อยก็ปีนทงทนตี้ไม่ไงพจนิค่าลดเมื่อบานบ่อนอยากทำบุญนั่นอยากทำบุญนี่ก็อดเอายาสุธานหลายมันจะเบิดค่าลดใก่้อห่อนเมือ่อนหักเป็นไหบุญมันเกิด อันมือสองมือหันมิแตอยากหลักเมือ่อบาบมันมายัางแห้งกำลังมันยังแห้งอยู่โอ้ยมาหลงสังมาหลงมานน้ำมูแถวนอกหันเนน่ยวัฒนบ้านกะไก่อยากหลักเมือ่อขันไปหาหมืออื่นมือหื้อเนี่ยพญานมันเบิดมาดิมันสิจบหนีจากสิได้มือ่อหนีจากมูเลีเ้ยวบางผูนันก็นเป็นตะคิดหอดเลี้ยวบางพูนีก็เป็นตะดี คือบังพีบังหน่องบังลูกบังหลานบาดนี่ข้าเจ้าก็มีเวียกข้าเจ้าก็มีงานปาถิมเบิดไล่ละถิมเวียกเก่าการหลังไม่หนุ่งไม่ยากบได้รับได้นอนน้ำห้องหวังทั้งเครื่องหวานเครื่องสมบม่มีห้ขาดแค้นห,หาไม่หายหางกินพวกไปเสือ้อผุนตาตีตาล้านไปเติร์เดิรผลนเมืองอุดอรเมืองสะกดกับบ่พ่อบาดนี่ไปเมาส์ตลาดเขา อยากให้ยุไก่ว่าลินเด้เไก่พูดเด่นเดม,มคือจะบูอึดพวกพักนั่งอ,างอ่านงามาทั้งนี้ผัดอึดบานจ้งสั่นแล้วมันถักเป็นมาพอ,อย่ำเถาบุญเฮาตั้งแต่เกา่าตั้งแต่ยังนมหน่อยมั่วแต่เห่นหวนเฮเถาใกล้สิตายผัดเศร้างุ่งเศร้ายาิ่หาบุญหากุศลไปแล้วได้บาทเนี่ยแต่บบเห็นหุงก็สซักไม่กันเถามาก็บ่เป็นยังดอกสานหน้าจังตาดี อ้าวบันนี้หนึ่งโมงห้าหกนาทีสมควรแก่เวลาฟ้าสางแล้วตั้งอกตั้งใจเลิกกันไปพักผ่อนขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรมสัมมาทิฏฐิอันถูกต้องจงบางเกินมีในจิตในใจอย่างงอนเง่นคอนแครนมีจิตใจสะอาดสว่างสงบพบมรรคาอันบริสุทธิ์และสดใส เสกชีวิตด้วยมันสมองมือสองข้างให้เจริญรุ่งเรืองโชดช่วงดุดดังดวงไฟส่องทางชีวิตของท่านไปสู่ความสิ้นทุกข์โดยทั่วกันทุกรูปทุกองค์ทุกท่านทุกคนเธอน